สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้นะผมก็จะพามาชมเสมา 9 รอบนะครับ หลวงปู่คีบ ธีรปัญโญนะครับ ผมอายุ 108 ปี วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นเสมา 9 รอบนะครับเป็นรุ่นแรกของพระเครื่องไทยเลยนะครับ ก็ถือว่าสุดๆนะครับ ท่านเป็นศิษย์ผู้สืบทอดพุทธคมนะครับ จากสมเด็จรุ่นนะครับ แห่งนครจำปาสักนะครับ ประเทศลาวนะครับ ก็ถือว่าสุดๆนะครับ รุ่นนี้นะครับโอ้โหวงการก็เข้ามาร่วมเล่นรุ่นนี้ถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับ ถือว่าท็อปสุดนะครับณเวลานี้แล้วครับ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์นะครับสำหรับเสมา9รอบรุ่นนี้นะครับถ้าไหนพลาดโอกาสนี้นะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ มีโอกาสเก็บไว้นะครับ เป็นรุ่นแรกเราเกิดทันยุคท่านนะครับเก็บไว้ให้ลูกหลานได้บูชากันนะครับคนละเหรียญ2เหรียญนี่คือไม่ผิดหวังนะครับทรงคุณค่าในอนาคตแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะเรามาดูตัวอย่างเหรียญเลยนะครับพี่ๆมาชมกันเลยครับ แต่ละรายการนะครับเรามาชมนะครับก็จะมีกล่องอยู่หลายแบบนะพี่เนาะไอตัวนี้เป็นแจกในพิธีนะครับพี่เนาะจะเป็นกล่องซีลเดิมแบบนี้นะครับนี่จะเป็นกำมะหยี่สีดำโชว์แบบนี้นะครับ นี่ผมก็ได้มาแค่1ลุ้นเท่านั้นนะครับสำหรับรายการแจกก็ถือว่าเล่นกันแรงนะพี่ๆเนาะตัวนี้นะครับกล่องแบบนี้นะพี่เนาะแล้วด้านล่างสีเหลืองเป็นรายการที่18นะรายการจองเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนลงยาจีวรนะครับลุ้นเลขสวยลุ้นหลังยันหลวงปู่นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีพิมพ์เดียวนะครับ ส่วนด้านหลังจะมี2พิมพ์นะจะมีพิมพ์หลังยันหลวงปู่แล้วก็หลังยัน5นะครับนี่ขึ้นรูปให้ดูตามนี้เลยนะครับผมเนาะส่วนเนื้อรายการทองแดงเถื่อนซีลเดิมนะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณ3ลุ้นนะครับ ตอนนี้เนาะพี่ๆก็ได้ปิดมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็นกล่องเป็นกล่องลุ้นนะพี่เนาะกล่องลุ้นจะเป็นกล่องสีครีมแบบนี้เลยนะครับ เป็นกล่องลุ้นนะแต่ละกล่องแต่ละชุดก็จะสีแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญเนื้อทองแดงเถื่อนรายการจองที่18ก่อนนะครับ นี่จะสร้างไม่เยอะนะครับ แค่299เหรียญเท่านั้นนะครับ น้อยมากๆนะครับ ไม่พอต่อการเล่นหาแน่นอนนะครับ นี่เหลือ3รุ่นสุดท้ายนะถ้าไหนจะรับทักมานะครับอาจจะหมดก่อนนะครับทำคลิปน่าจะลงช้าไปนะผมก็ได้ปล่อยหลายรายการแล้วนะครับ นี่สวยงามนะพี่เนาะเป็นรูปทรงเสมานะครับวาระ9รอบนะครับ ถือว่าที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับ เก็บไว้ ท่านละเหรียญนะครับถือว่าเป็นเกียรติต่อวงตระกูลเลยนะครับให้ลูกให้หลานนะนี่นะครับ รูปแบบเหรียญแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับโอ้โหนี่นะครับเป็นงานวัดสร้างด้วยนะครับ สร้างแค่108ลังไม่เยอะนะครับนี่ทองแดงเถื่อนนะ นี่ก็มีคนพี่ๆเขาปิดไปแล้วนะครับบางรายการก็ปิดไปแล้วนะ ต้องบอกว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ยังไม่ทันทำคลิปลงนะครับก็ทักหลังบ้านเยอะเลยนะครับ มาดูนะครับรุ่นนี้นะครับมาดูแต่ละรายการที่ผมได้มานะครับพี่ๆเนาะ ก็จะมาให้ได้ชมนะครับบางรายการก็ปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือรายการไหนบ้างเดี๋ยวผม ส่งรูปให้ดูนะครับพี่เนาะทักมานะครับ เรามาดูรายการแรกนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาจีวรนะครับต่อ9รอบนะครับถือว่าสุดๆสวยงามมากนะครับโอ้เสียดายยกลังมากเลยครับผมก็ได้จองมา2ลังนะครับ ผมปล่อยไปตั้งแต่ลัง 65,000 นะครับณเวลานี้ปัจจุบันนะพี่วันที่1เดือน3นะพี่67นะตั้งรับกันลังละ 150,000แล้วนะครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะครับเสียดายมากนะครับนี่ งดงามสุดๆนะครับรู้งี้แน่นอนนะครับรุ่นนี้นะแล้วเป็น วัดจัดสร้างนะครับรุ่นนี้นะโอ้ยสวยคมบล็อกรายละเอียดนะ ด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะมี2พิมพ์นะครับจะมีพิมพ์หลังยัน5แบบที่โชว์นะครับแล้วก็จะมีหลังยันหลวงปู่นะครับนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่ตามนี้เลยครับหลังยันหลวงปู่นะ ถ้าเป็นหลังยันหลวงปู่นี้นะครับจะหายากนะครับพบเจอได้น้อยนะครับในแต่ละรายการนะครับมีไม่ถึง 5-6 เหรียญนะเท่าที่เจอมานะครับแล้วรุ่นนี้นะครับเขาจะแยกบล็อกด้วยนะครับณตอนนี้นะครับมีการแยกบล็อกนะ เรามาดูบล็อกทองคำดูยังไงนะครับพี่เนาะนี่นะครับ เห็นตัวในกระหนกบัวไหมครับพี่ๆตัวในกระหนกบัวไหมนี่ ตรงนี้นะพี่ๆนี่นะครับตรงในกระหนกบัวนี่นะครับ นี่นะพี่ๆนะนี่จะซูมให้ดูนี่นี่นะพี่เนาะเห็นไหมตรงที่ปลายชี้ไปนี่ในกระหนกนี่พี่ จะเป็นผดๆนะพี่ๆนะจะเป็นผดๆนะคือบล็อกทองคำนะครับ ส่วนไม่บล็อกทองคำนะครับดูยังไงนะครับ ไม่บล็อกทองคำนะเดี๋ยวให้ดูนะพี่ๆเนาะ นี่นะครับไม่บล็อกทองคำนะครับพี่ๆเนาะนี่นะพี่ดูในบัวนะพี่เนาะในบัวเป็นขีดๆไหมพี่ นี่คือบล็อกธรรมดานะพี่เนาะนี่มีบล็อกบัวเป็นผดกับบัวขีดนะพี่เนาะเห็นไหมนี่ นี่นะพี่นี่ ตรงในวงบัวเนี่ยพี่จะมีขีดกับผดนะถ้าเป็นผดนี่บล็อกทองคำนะครับ เดี๋ยวดึงให้ดูใกล้ๆนี่นะครับนี่คือบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาโอเคนะครับชี้แจงเรื่องบล็อกทองคำไปแล้วนะครับพี่เนาะมาดู รายการต่อไปนะครับ มาดูรายการในลังนะครับ บางรายการนะผมก็ได้ไล่เช่ามาเยอะอยู่นะพี่เนาะมายังไม่หมดเลยนะครับมาดูรายการนี้นะครับพี่ๆเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินนะครับนี่ โอ้โหผิวสวยมากเลยนะครับนี่รายละเอียด พิมพ์ทรงนิยมนะครับ หน้ากากเงินนะพี่ๆเนาะเป็นเนื้อมอชอนะรายการนี้ก็เล่นกันแรงนะ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับไปรายการต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดู ไล่ไปเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับ งดงามมากเลยนะครับมาดูรายการนี้ครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินนะครับพี่ หน้ากากเงินนะครับขอบชุบทองนะครับ ลงยาขอบน้ำเงินลงยาซุ้มแดงนะครับลงจีวรสร้าง108เหรียญนะครับ1ลัง1องค์นะรายการนี้ โอ้โห สุดทุกรายการนะครับหน้ากากนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับด้าน ขอบข้างนี้นะเป็นขอบชุบทองนะนี่เห็นไหมครับพี่เป็นงานปะฉลุนะขอบชุบทองนะด้านหลังชุบเงินนะครับ งานชุบเงินเขานี่คือแยกไม่ออกเลยนะพี่ๆเนาะนี่ ไม่ต่างจากเนื้อเงินเลยนะครับนี่งานชุบเงินเขานี่คือเนียนมากเลยนะ สวยนะครับเส้นเสี้ยนนะครับนี่ โอ้โหงดงามมากเลยนะพี่เนาะนี่แล้วพิเศษนะครับต่อกรรมการด้วยนะครับเหรียญนี้เนาะ ก็เล่นกันแรงนะครับแต่ละรายการนะครับ ร้อนแรงนะครับเนื้อล่างๆก็ยังแพงนะครับณชั่วโมงนี้นะครับต้อง ยกให้เสมา9รอบหลวงปู่คีบเลยนะครับอนาคตเราไม่รู้นะครับแต่ว่าพระวาระนะครับ ถือว่าน่าเก็บมากๆเลยนะครับตอนนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆ เนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับส่วน องค์ขอบนะครับเป็นขอบปอกลูกปืนนะ งดงามมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ บางรายการก็มี บางท่านปิดไปแล้วนะครับปิดไปจะหมดแล้วนะครับในนี้เนาะ เดี๋ยวเหลือรายการไหนท่านไหนชอบค่อยทักมานะครับพี่เนาะบางรายการก็ไล่ปิดกันไปแล้วนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินนะครับนี่ รายการนี้ก็เล่นหากันนะครับ ก็แรงเอาเรื่องครับแต่ละรายการชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับณเวลานี้นะครับ อนาคตเราไม่รู้นะพี่นะแต่ว่าตอนนี้คือร้อนแรงนะครับนี่ราคาตลาดนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะลงยากนะพี่รุ่นนี้นะครับเพราะว่ามือใหญ่เข้ามาเก็บเลขสวยๆ เลขโค้ด สวยๆรายการ บนๆนี่คือราคาแรงมากนะถ้าไหนติดตามรุ่นนี้จะรู้ดีนะครับอันนี้เป็นเนื้อปากก้านะครับลงยาสีสีนะครับ ลงยาจีวรนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับเลขโค้ด159นะครับ โอ้โห ไปกันต่อนะครับเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ สวยทุกรายการนะรายละเอียดเหรียญนะครับ เหรียญจริงสวยกว่าในที่ทำคลิปแน่นอนนะครับ รายละเอียดความชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปากก้านะครับ ลงยาสามสีนะพี่ๆเนาะนี่ลงยากีวรลงยาขอบลงบนซุ้มแดงนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับเลขโค้ด242นะครับ เนื้อปากก้านะครับ ไปรายการอื่นต่อเลยนะครับ มีโอกาสเก็บไว้นะครับ วันนี้ว่าแพงวันหน้าอาจจะแพงกว่านี้อีกนะครับ หลวงพ่อพัดเนื้อทองแดงลมดำยังเหรียญละเป็นหมื่นเลยครับทองแดงผิวไฟนะครับโอ้โหหมื่นบวกหมดเลยนะครับ รายการนี้ครับพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาสามสีนะผิวไฟแบบนี้ก็สวยนะ เป็นรายการผิวไฟนะครับ จมูกไม่ค่อยมีปัญหานะครับ รุ่นนี้นะ QCD นะครับลงยาโดยสอมงคลศิลป์นะ QC งานนะเขาค่อนข้างที่จะ ทำงานสวยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวไปรายการอื่นเลยนะครับพี่ๆไปรายการอื่นเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนลงยา สี่สีนะครับ ลงยากีวรนะครับนี่ สวยมากนะครับ นี่นะครับปิดไป หลายรายการแล้วนะครับพี่เนาะปิดไปแทบจะทั้งหมดแล้วนะ ก็ขออนุญาตมาทำคลิปนะครับ รุ่นเสมา8รอบไม่ว่าจะเป็น JG ไหนมาเร็วไปเร็วนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมดนะครับนี่นะครับเป็นลงยาเหลืองซุ้มเขียวนะครับนี่ เหรียญนี้เลข8นะก็ปิดไปแล้วนะครับส่งต่างประเทศนะครับนี่ ไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปรายการอื่นนะครับนี่รายการนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นชุบเงินนะ ชุบเงินลงยาชมพูนะครับ พิเศษนะพี่เนาะเพราะว่าเป็นสีวันเกิดหลวงปู่นะสีชมพูวันอังคารนะครับนี่ นี่นะครับ ด้านหลังนะนี่เป็นชุบเงินนะแล้วตอกพิเศษตรงนี้นะครับพี่ๆเนาะ ตอกพิเศษนะครับ รายการชุบเงินนะครับ ไม่ธรรมดานะรายการนี้ก็จับตาดูดีๆนะครับพี่เนาะ เก็บก่อนได้เปรียบแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เนาะอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เลข86ลงยาแดงลงยาขอบน้ำเงินบนเขียวนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับผม เราไปรายการอื่นต่อเลยนะครับ ชุบทองนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองนะครับ ชุบทองลงยาสามสีนะครับโอ้โห สวยมากครับพี่ๆเป็นชุบทองนะครับ นี่นะครับไปรายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับพี่ๆทองเหลืองนี่ สวยงามทุกรายการนะครับ ต่อโคดศาลานะครับ เลข 2 หลักนะ ป้ายนะครับ มีโอกาสเก็บไว้นะครับผม มีโอกาสเราเก็บไว้นะครับ เกิดทันยุคหลวงปู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ วาระ 9 รอบนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ทองแดงนะครับ ลงยาสามสีนะครับ ตั้งแต่จัดสร้างพระเครื่องไทยมายังไม่มีเกจิรูปไหนนะครับ ที่สร้างเสมา 9 รอบนะครับ นี่เป็นรูปแรกเลยนะครับ ถือว่าทรงคุณค่าต่อการเก็บสะสมมากๆนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะ รายการนี้ก็แรนะพี่เนาะ ขึ้นคออัดกรอบนี่สวยนะ ดำๆแบบนี้นะ หน้ากากนึกว่าทองคำนะ หน้ากากทองเหลืองสวยมากนะครับ นี่นะครับผม รมดำนะครับ สวยมากนะพี่เนาะ เหลือ 3 เหรียญสุดท้ายนะครับ 3 เหรียญสุดท้ายนะครับ อยากให้ชมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ มหาชนวนเพียวนะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ติด อันนี้กำมะหยี่นะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ มีโอกาสเก็บไว้นะครับพี่ๆเนาะ มีโอกาสเราต้องรีบเก็บนะสำหรับรุ่นนี้เนาะ นี่เป็นเนื้อทองแดงลงยาสามสีนะครับ อีกหนึ่งรายการนะ รายการนี้ก็ได้มาหลายเหรียญนะ น่าจะ 4 เหรียญนะครับ นี่นะครับ เลขโค้ด 303 นะครับ สวยมากๆนะครับพี่ๆ แต่ละรายการนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนลงยาสี่สี ลงยาสี่สีนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่เลขโค้ด 128 นะครับพี่ๆนี่ โอ้โห ผิวสวยๆ เด็ดๆ ทุกรายการเลยนะพี่เนาะ นี่นะครับ เก็บได้เก็บนะครับ ไม่เก็บวันนี้ ได้ราคาแรงในวันหน้านะครับ แล้วจะมาเสียใจราคาในวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็มีตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า รวยๆ เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ